ขออหวายคุณพระรัตนไัยขอโอกาสรา,าจารย์ใหญ่ตลอดถึงคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์โดยความคารพอย่างสูงขอความสุขความเจริญในธรรมจะมังเกิดมีแด่อุบาสกอุบาสิกาเนคมาจารีเนคมาจารณีทุกฐานทุกคนขอามือลงเ <c oughs> มื่อนี้ ผมคึกว่าพลาดเป็นพิเศษได้ฟังเทศหน่อยเพื่อนหายสานาทีอันนี้เป็นโทษของวัตะเดออ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของการอประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกจากนี้ไปห้าก็เกษด้เลือกล่าก,กันไปเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นการกล่าวอนุโมทนาเป็นครั้งสุดท้ายอ ก่อนอื่นต่อมากขออนุโมทนากับอญา,าติโยมเจ้าภาพประหารเพจในวันนี้อขออนุโมทนา,าคุณแม่ครูบาอาจารย์แม่ขาวทุกทา่านทุกคนมาฟังเทศฟังธรรมอาเสียดายสำหรับบุ้ทีบุมีโอกาสได,ด้มาเหตุบุคคลว่าบุคคลภูณาสงสารที่สุดในชีวิตนี่คือคนประเภทใด ไม่ออกว่าคนที่น่าสงสารที่สุดในในโลกนี้นะจะว่าคือคนประเภทใดคนที่มีศรัทธาหรือว่ามีศรัทธาแต่ว่าประมาทกับบ่เหตุเห็ดบุญบดญบดมีศรัทธาเกิดมาเป็นมนุษย์ครบสมบูรณ์แบบมีหูดีมีตาดีมีมือดีมีตีนดีครบสมบูรณ แต่ว่าเขาแล้วนั่นบ,นะบ่มีศรัทธานะบุห้จักประโยชน์ในโลกนี้บุห้จักประโยชน์ในโลกหนามัวมาประมัวประมาทเนาะกับการใช้ชีวิตนึกถึงคาบอกของอาจารย์ใหญ่อยากจะว่าอีกเท่นึงเนาะก็มามักแห่งเมื่อวานนี่อาจารย์ใหญ่นเนาะเข้าถ้าสมมติบุคคลเปียบเหมือนคนแปดสิบปี ถ้าว่าเฮามีอายุ80ปีเฮาใส่ชีวิตไปแล้วหาส0ปีกับการนอนนอนนน่ซื้อได้หาส0ปีนั่นน่ะแม่นบ่เมื่อนึงต้องเรานับเบิ่งว่าเฮานอนได้จักชั่วโมงเฮากินจักชั่วโมงเฮาหลินจักชั่วโมง แล้วมาเทียบบองกว่าห้าเฮ็ดบุญนนะ่ะจักชั่วโมงมื้อหนึ่งนะแม่ตุ๊ลองเคิดเบิงมามามาบวกเบิงมื้อหนึ่งนะนับตั้งแต่ห้าเกิดจนถึงมื้อตายห้านับได้จักปีเฮ็ดบุญน,นะนะขาลายเป็นชั่วโมงนี่จักมันสิได้จักชั่วโมงแม่นบ่แต่ส่วนหลายห้าใใสเวลาให้เสียประโยชน์สื่อๆบได้เฮ็ดประโยชน์อีหยังเลย หรือเฮาก็เฮ็ดบุญน้อยเสียโอกาสพลาดโอกาสไปถ้ามาจากจะยกพระสูตรหนึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เศร้าสามขอทีขอที่อยเศ้าเนาะ1อยเ้าในเทวตาสูตรเทวเทวดามหาพระพุทเเจ้าเข้ามาขาพระพุทเเจ้าเก้าจำพวกโมเมนบอกเลขเด้อ เทวดามหาโพดเจ้าเก่าจําพวกปกติแล้วเทวดากจ็าจะเข้ามากลางคืนช่วงที่คนคนรับรับนอนเทวดากจ็จะก็เข้าช่วงนั้นเพราะว่าช่วงนั้นมันบมีกินมนุษย์นะมันรับเดเขามหาพโพธเจ้าก็แลวมาค้าโพดเจ้ากาา็ากทำสารทุกสุกติดโพดเจ้าเป่งพรรสมีหุงเฮืองเฮ็ดให้วัดประเชตวันนี้เหมือนดวงอาทิตย์นะ สว่างสวัยงามเทวดาเรานั่นเก้าจำพวกมหาบุรุษเจ้าก็เลยข,ข่ามากๆวะข่าแต่พระองคุณเจริญพวกข้าน้อยตอนสมัยเป็นมนุษย์นี่นะเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ผููมิศีลมาในเฮือนเห็นแล้วทำจิตให้เลื่อมใสทำจิตให้เลื่อมใสดิซือลุกลับท่ำจิตเห็นเพลินมากในซื้อลุกลับไปซื้ แต่ว่าบ่ได้ขาบบ่ได้หวนะเห็นครูบาอาจารย์ย่างมากกลยซิซ้อย่างบได้ม่รู้ซึีหยังเลยเห็นนะแต่ว่าทําจิดให้เลื่อมใสไดีสิเห็นครูบาอาจารย์มาดีใจขาบซ้ำไ<ะ>หวซือได้ไม่ไหวได้ซือแต่ว่าบ่ได้ขาบเห็นในซิไหวาดีด้แต่ว่าบ่ได้ขาบเพิ่นพวกก็น่อยตายไปแล้วเกิดเดือดห้อนใจกินแหน่งใจเฮ็ดนาที่บ่สมบูรณ์เสียใจนะนะ เกิดเป็นเทวดาสั่นต่ำเหมือนไม่ออกเฮ็ดงานนะยนะได้เงินแสนนึงไปเที่ยวบ่หอดมือซ้ํเบิดแล้วเงินนะแทนที่จะซะาสมเงินเห็มันเป็นล้านเป็นสิบล้านไปเที่ยวบ่เดียวมันสีดีบ่เนะเป็นเดือนเป็นปีก็ยังได้เทวดาเราเนี่คือการได้บุญน้อยเสียใจน้ำรางว่าข้อน้อยตอนเห็นพระเจ้าประสงัไว้ดีซึ่อแต่ว่าบด้ขาร ว่าวพวกนี้ก็ไปนะพวกนี้ก็ไดนเที่ยวเวลาหนึ่งว่าเลยก็เดินทางกลับบุมียังต่อเด้่ว่าแเลยก็กลับจงพวกที่สองมารัศมีหุงกว่าเก่าอีกสองเท่ามาขาพระเจ้าก็เว่าอีกสมัยก่อนขะน่อยเป็นมนย์ขะน่อยเห็นพระเจ้าประสงค์เกิดความเลื่อมใสน้อมไหวแล้วกับขาบเลนแต่ว่าคาน้อยบริมนี่เิ่นนาง ว่าได้ปูอาสนะให้เพิ่นนั่งบ่ได้ตั้งน้ำกระโถกน้ำน้ำเติมอย่างเพิ่อนบ่แค่ไหวายและก็ขาดได้สอทำจิ้นให้เรีอมใสได้สอเมื่อพ่กก็น้่อยตายไปแล้วเกิดความกินแหน่งใจเสียใจโอ้ยของจากเนี้สิจะฮหดบุญให้มันหลายกว่านี้นะกินแหน่งใจเสียใจในภายหลังไม่ออกนะเทวดาจะบอกที่สองบ่อแล้วก็กลับไปจำพวกที่สามมา,าบ่ดน คุงเฮืองก็อีกในง,ง่ามก็อีกบัณฑีตเทวดาในพ้นที่มีบุญหน่อยสิมาก,ก่อนพ้นที่มาบุญหลายสิมานําหลังประเภทที่สามมาเขามาหาพุตเจ้าโอ้เห็นบุตรเจ้าข้าน้อยเป็นมนุษย์เนี่ยนะเห็นพระเจ้าประสงค์เกิดความเหลื่อมใสดีใจได้ไหวได้ขาบได้ไหวได้ปูอาศนะเพื่อนนง่งแต่ว่าบ่าได้ถวายอย่างให้เพื่อนน่งไี่ซื้อนี่นะ กูอีู่ตอนั้วนั่งนี่สิก็ได้เอาน้ำถวายก็ได้เอานั่นเอานี่ของพยาธธรรมต่างๆถวายเพื่อนบ่มี่ยังถวายนะมีอยู่แต่ว่าคืดบ่พอตอนนั้นเมื่อตายไปแล้วเป็นเทวดาแล้วเสียใจนม่อยกเสียอกเสียใจเสียใจบริเ็ดหน้าที่สมบูรณ์นะเกิดกินหนงใจเสียอกเสียใจเดินห่อนใจใน,ในภายหนละังว้าแลกลับกลับไปต่พวกนี้ ประเภทตอมาอีกจำพวกแล้วมาบอกคือเก่าั่นแหละข้าน้อยเห็นพระเจ้าประสง์เกิดทำจิตให้เหลือมใสได้น้อมไหวยน้อมน้อมดีได้ขาบได้ไหวได้ปูกอานะใย้เพื่อนน่งแล้วก็ได้ถวายทายารมทายารมก็มีประจัยเซนนั่นแหละตามมีตามเกิดน้ำดืม่มผ่าจีวอนอาหารบินฑบาตให้เสนาสนะเลือของใส่ต่าง ซึ่งเป็นของสม,มณะบริโภคแล้วเขาหน่อยตายไปแต่ว่าเขาหน่อยบริฟังธรรมบางดวเนียบริฟังธรรมเสียใจบริฟังธรรมนะนะแล้วกับพวกนี่กับบ่อแล้วก็ตายไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็เกิดความเดือดหอนใจกินแหนงใจโอ้แทนในสิเฮาจะได้ฟังธรรมดีว่าบ่แทนเฮาจะได้มาฟังเทศฟังธรรมแต่บากวนว่าคิดบ่พ่อ เฮ็ดนาทีบ่บทสมบูรณ์เฮ็ดนาทีบ่บ่หลอนนะก็เลยเกิดความเดินห่อนใจเอาต่อมาบาี้จเพทต่อมาเทวด,ดาตน,นพวกนี้กับกลับไปจําพวกไมมากาปิข้าน้อยเห็นพระเจ้าประสงค์ได้ขาบได้ไหวได้ปูอาสนะใหายนังได้ถวยยายพญธรรมและพนก็ได้เทศในฟังก็างนายกับฟังเทศแต่ว่าบ่ตั้งใจฟัง ไม่ออกหูตัวเองอยู่บอกว่าตั้งจะฟังอยู่บ่เพิ่นเทศเนี่ยฟังกะตาบ่เนี่ยมไปใช้บูฮูจักเทศจบเลยบูฮูเรื่องเทศจบเลยครัเมื่อในใจเพื่อนบอกแหละเทศจบเลยโอ้ซึงนาดเทศเนี่ยป้อนน้ำตาสิไรหล,ลังจากเทศจบแล้วอันไม่ออกอันคอยเทศเรื่องเองอย่างบูฮูคนนั้นไ่ได้ฟังเท็ยังอยู่แหละ เอามือเคลียโทรศพรัพท์จบะมันสิหูเรื่องในจังไดเนาะบ่ตั้งใจฟังนะเน่บ่ทำเจ้าหน่อยกบหูทำครูบ,บาอาจารย์ก็บหูเป็นตาเหลือใจเนาะคนเทศก็ได้เทศในฟังนี่ซึ่งคณะแต่ว่าบ่มีประเัจํจำได้เนาะอันนี้ก็คือก,นกันเทวดาในก็เดืิดห้อนใจมั้ยโอ้ยได้ฟังเทศครูบาอาจารย์เทศในฟังแต่ว่าบ่าได้ตั้งใจฟัง ตายไปแล้วเป็นเทวดากินแหนงใจเดือดห้อนใจเฮ็ดนาทีบอลหลอดเจือุกเสียใจนะยังเดือดห่อนปัจจุบันนี้เลยย้อนบอตั้งใจฟังเอาต่อมาเจ,จ้าพวกนี้ก็กลับไปต่อมาอีกเทวดาจ,จะบอกมาข่าว่าคนน้อย<ๆ>ได้เห็นพระเาประสงค์ได้ววาได้ขับสักระบูชาได้ถวายหวตอนจะรมได้ฟังเทศและคนน้อยก็ฟังเทศแต่ว่าจำไม่ได้ รังยูแต่ว่าจำก็ได้ออเอ้าว่าวรื่อเยเนาะ่ตไปบางคนเขาต้องก็รจำได้แต่ว่าบริคิดพวกต่อมาฟั่งจำได้อยู่กพ้นเทศอีหยังว่าอีหยังแต่ว่าบไปคิดว่าวง่ายๆก็คือแบบมีออกแหละนั่งย่นี่กับไเป็นแล้วกับทิมยูนนี่นะทิมทำมาอยดองล้านทำนี่กับกับไปกุดกันนะบร้ออกไรคิดเลยบริถือเอาไปนําเลย หรือว่าจำว่าดดเลยน,นะใช่ไหมนี่ก็เลยเกิดความเดือดหอนกินแนงใจโอ้แทนที่จะเอาตั้งใจฟังธรรมะเลยเอาไปพิจารณากอ่อนก่อทางเนาะเอาต่อมาประเภทสุดท้ายสุดท้ายก็ทีเก่าเทวด,ดาประเภทสุดท้ายมาเนี่เป็นเทวด,ดาที่มีศักย์ใหญ่มีรัศมีเป่งปังเจิดจ้างามงามเนาะเขามาหาพระเ,เจ้าก็เลยมาครับ เล่าให้พวกขน้อยนะถือว่าเป็นเทวดาที่โชคดีที่สุดกน,นะพวกขน้อยถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าแต่ก่อนเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ผูม้มีศีลมาในเฮือนได้ทำจิตให้เหลื่อมใสได้ขาบได้ไหวได้ปูอาสนะให้นางได้ถวายทยายรรมได้ถวายทยายรรมและวก็ฟังเทศเมื่อพอนเมื่อเพนอนแสดงธรรมก็ตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังก็จำได้เมื่อจำได้เขาก,ก็พิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วก็ได้หูแจงแทงตลอดได้เป็นพระริยาบุคคลพวกข้าน่อยบอกนี่ความกินแนงใจบดิเดือดหอนอีอยัง่งเลยไงย้อนวพวกบอกนอนได้ทำหนาทีให้มันรอดเฮ็ดแห้หนาทีสมบูรณ์แล้วกองการเป็นชาพุธแล้วมันย้อนถามปองเฮาวะแล้วพวกเฮ้าในท้ำนาทีสมบูรณ์เลยยัง มีอีหยังหน่ที่เหาที่ยังบ่ทันนในเหตุยังบ่ทันนด้สมบูรณ์แต่เมาได้เกินไว้ข้างต้นนะว่าคนที่นาสงสารที่สุดในโลกนี้ก็คือคนที่บทเหตุบุญน,นั่นแหละมั่วเมากับชีวิตการใส่ชีวิตนะแมนทุกคน,นมีนาทีการงานมีเวียกมีงานทั้งปัดแต่ว่าการที่จะสลระเวลาเหล่าลนั้นมาเหตุคุณงามคนณยิ่งซีนเฮ็ดยากเด้ต้องสาระแท้สลระว่าอย่างเง็้ไง ถามไม่ตัวคนน่นมีเหวียกบอกมีเห็นบอมีตู้มเนาะไม่ขาวเห็นบอกตอบได้เต็มปาวกว่ามาีแต่ว่าตุกคนกสละมาได้ไหนแต่ว่าตมางใจจะบอกว่าคือคนที่นาสงสารหลืคือคนที่บริเฮตบุญบริเสียสละมั่วเมาเกีวิตอ่ามืออื่นก่อนพิเศษนะโอ้ยมืออื่นก่อนมือหนาก่อนอาทิตย์หนาก่อนเดือนหนาก่อนปีหนาก่อน สู้ายตายจ่อยบริเหตุซ้บหมั่มองประมาทคือจึงมาตมาบอกตงตนน่แหละเฮ้าหนี่ใช้เวลากับการประมาทนี่ลายกับการสร้างบุญเ้บ่แมวน่ว่าการสร้างบุญนี่ที่นี้กับบแมนว่าเขาสิทธิเะท่านเท่าล,ล้านสองล้านเป็นแสนเป็นล้านเนาะเป็น1ิบล้าน20าล้านเฮ็อดอย่างไหนบุญมันก็มีตั้งหลายอย่างม่นบอกน,นอกจากใา้ท่านแล้วยังอื่นมันก็บริสียเงินไม่แต่บาทไม่แต่จักกีบเลยเฮ็ดอย่างไหนแหละ ฮักษา,าสินไหนดิเสียงเงินอยู่บ่จะไงบนให้ใหพอเจ้าสมาทานสินเมื่อกี้เนี่เสียงเงินอยู่บ่ออากมาเจาเจ้าเจ้สิบพันเ,เ,เ,เ 10, ด้อหาขอหาพันมีอยู่บ่ก็ได้เสียเลยเนาะจ้าบ่ได้เสียเงินจะกีบเลยเด้อนะ,อะมาฟังเทศจังสิเสียงเงินบอกก็บ่ได้เสียเลยลละไปบุญพร้อมได้ปัญญาเปลาคนควายไว้ยาวว่าจะไม่นี่เสียเงินมันก็บ่ได้เสียง ตั้งสิบอย่างบุญกิจยาวัตุทั้งสิบอย่างนี่บริเสียเลยเสียเสียแค่ตนหนึ่งก็คือทานไม่เสียละไม่ภาวนาไม่ธรรมะภาวนาไม่ก็บริเสียเลยเนี่ยบริเสียแล้วฟังธรรมนี่ก็บริเสียเลยนะนี่บุญมันตั้งหลายวิเยาวัจจะไม่เด้คนขวายเงินต่างๆเลยเขาเรียกก็บริเสียสีมาอ้างว่าโอ้ยคนนั้นบม่มีเงินมันบ่แมนจะแล้วเจ้าเข้าใจคนละย่างกันและน่ อันนี้แหละคือว่าเฮาเสียโอกาสคนที่นาทรงจารคือป้นเภันั่นเลยเฮาเฮาเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เฮามาอาศัยโลกนี่ชั่วข้าวเมียมาอาศัยเคียงชั่วข้าวโซขัางโซข้าวเป็นบางขนางแล้วเฮากระจากโลกนี้ไปเหมือนลิงมันเนาะนะมู้จะลิงอยู่บ่ฮูงจก่เนาะคือบตอบเสยอ,อยู่นี่นะ มูจักลิงบอกมูจักลิงเนาะลิงมันจีจับต้นไม้เนี่ยกระโดดไปตนนั่นต้นนั่นเนี่ยต้นนั่นปนไปเรื่อยๆนะคนเน่ากับตายเกิดไปตายตายตายไปเหมือนกับลิงนี่แขวนไปต้นใหม่ซูไปจูต้นนี่ต้นนี่ไปสูต้นนั้นต้นนั้นไปต้นไปเรื่อยๆตายเกิดตายเกิดตายเกิดนวตาสงสารในเงาหนาบางชาตแนกดีแนกมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าดีแนถ้าเกิดมาแล้วบมมีสัทธาเนาะ บ่มีมาสางคณงามคนดีก็เเธอเป็นโมฆะไปถือว่าศูนย์เปล่าบ่มีประโยชน์อีไอยังถึงจะมีร้อยปีพันปีเขากับบ่มีประโยชน์อีไรยังหรือว่าตัมสดเกิดเป็นสัตว์เดชันเกิดแนโกเป็นนสุรกายอันนั้นว่าต้องเมาถึงว่าจะได้สางคณงามคนดีขนาดว่าเป็นมนุษย์แต่แท้ยังบร่สางคณงามคนดีเป็นบ่ยังบร่ได้สางบุญจะไปเกิดเป็นสัตว์เารันเนี่ยน้อยนักน้อยหนาที่จะได้เหตุเนี่ยบอกหรือเกิดในโลกบนแห่งนักไปเป็นเพจ กับบม่มีโอกาสเดุบญเลยมิแตหิวตลอดนี่ยบ้าั่นแหละคือแบบไม่มีโอกาสเลยเข้าอาศัยในยูในโลกใบนี้ในเพียงชั่วังงชั่ข้าวแล้วกระจากไปบพมีอีกอย่างที่จะเป็นของเข้าไม่หอกแม่แต่เสื้อผ่าอภรรที่เข้าใส่อยู่ปัจจุบันนี้กับเข้าละเขาสมมติว่าเป็นของเข้าเหมือนบ่าเข้าละเขาแต่ว่าเป็นสมมุติของเข้า อันนั้กับหัวเหาอันน ages, ี้กับมีเหาอันนี้กับโลกเฮาอันนี้กับเพื่อนเฮ่าอันนั้กับรถเฮาอันนี้กับเงินเฮาอันนี้ทําใจยากยด้เนาะเฮาเข้าใจไปเป็นของเหาเหาสีหู้จัากว่าเทาสีแบนของเหาหรือแบนของเฮ่านี่หู้ตอนใดมีเหาหู้ตอนไหนตอนตายตอนตายในหู้ทันที่เลยโอ้ยเฮ็ดจยงยังมีหลายสำเนาไปบ่ไรมันบ่มีอยู่บ่ตายไปแล้วยะเฝ้ายเอาของกูไปอย่า กูสิหาไปน้ำไมยู่บอกผมมีมีนิทานเรื่องหนึ่งเรี่ยวเรื่องผีต้องฟังให้ฟังยังมีเวลาอยู่ดอกสิบนาทีมีผีเรื่องหนึ่งให้ฟังอันพอกันเรดตายตายไปแล้วประมาณจากสามมือคือพ่อผพู้ดีคือพ่อตอนนี้แหละตายไปแล้วสามมือวานห่อสามมือเขาจะก็เอาไว้ซบไว้อยู่เหอนเนี่ยนะประมาณสามมือมือที่ซีเขาจะก็ปป่งซบห้ามไป หามไปเคืองทางเขาะลงตึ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 เขากเเาา็เปิดออกมาเราเป็นยังยังลืมเสือคอยปะลืมเสือไปไปไอ้กูมาสัน่นเล่นแแบอาไตเสือมาตายต่อแบบนี้ก็มีเนาะลืมเสือฟื้นออกมา เคาะลงลืมเสือกูุดท้ายมากเอาเสือให้ตายต่อโอ้เวนนี้ก็มีเนาะชดท้ายมากกระบบได้ดอกเสือเนาะกันเขาไปเผาเบิร์ตมันบ่เฮ้าอยู่ในโลกนี่ชั่วข้าวไม่ออกุดทายมาเฮากระบบแลออ้ายังไป <c oughs> มีนิทานเรื่องหนึ่งเนาะสี่บอกให้ฟังเนาะมีนิทานเรื่องหนึ่งมีคนจอนจัดเลือคนฉันจอนเดินทางไกลมา เสือขาดกระล่องกระแล่งเสือขาดโอ้ยมุนอยู่โตกินเม้นเดินทางมาจากบ้านไก่แล้วก็มีอีกไปพักอยู่เอินพ่อตู่นึงพ่อตู่นี่เล่าก็อยู่คนเดียวลูกเล่าก็ตายเมียเล่าก็ตายอยู่คนเดียวนะก็เลยมาขอพักนะ้ำพ่อตู่คอยเดินทางมาไกล้ไก่แสนไก่คอยอยากจะขอพักจากเฮื่อนเจา้าจ้กคืนนึงเนี่ยบอให้คอยได้อาบน้ำให้คอยได้กินเขา่า คอยนอนแซ่บๆส,สะก่อนเนี่ยจะคอยจะหนีไปได้อยูบอ่บ่พอตูวบรรดพอดูเันว่าเออได้พอตู้เราก็เป็นคนใจบุญเนาะก็ให้พักนี่เราก็เอ้าตักน้ำตักท่าหายยู่ห้กินที่พักอาัย่หายเสื้อผ้าอาพรทุกอย่างเล่าก็เลยยู่หันแหละคืนนั้นอาบน้ำตื่นเสาร์มาคนรจอนจัดในโคตรเดินทางไกลอันนี้ก็เลยขออีกว่ะพอตู่ ให้คอยอยูขึอนเจ้าจักสามมือได้บ่ขอสามมือได้บ่เนี่อันคอยจะเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานียังให้เจ้าดอก่อยบอ,อยู่สือ่อๆขอสามมือเท่นั้นได้มันบ่มีปัญหาคอยบ่มีปัญหาแล้วพ่อหอดสามมืออยากอยู่ต่อบ่ขอเจ็ดมือพ่อหอดเจ็ดมือขออีกเดือนหนึ่งพ่อหอดเดือนหนึ่งขออีกปีหนึ่ง พอหอดปีหนึ่งขออยู่สามปีเนาะบานนี้ครบสามใกล้สะหอดครบสามปีแล้วเนาะยังอีกเจ็ดหมื่นสหอดครบสามปีก็เลยอันคนนี้กับเกิดแผนไล่ขึ้นมาโอ้ว่ะเฮาอยากจะอยู่เพื่อนนี่เป็นของตัวเองนะจากไดเพื่อนนี่เป็นของตัวเองเศษจังใดวะพิจารณาบอกว่างแผนไล่ก็เลยนับเบื่องเสาเพื่อนนี่มีจักเสาว่านับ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 มีสิบหกเสา มีแป้นนับเป็นลายร้อยแผ่นนับและเขียนไว้มีสีโยมีแป่นนับปัดเหนื่อนนะมียังเหนื่อนเราก็นับปัดไว้เขียนบนสี่ไว้ผู้ใดเดินทางมาเราก็เล่นไปตอนหับมากินน้ำเพื่อนคอยเดวมานอนเฮื่อนคอยเด่พักเหมือนว่าเป็นเจ้าของบ้านไนบ้านในไก้ซิฮอดครบสามมือครบสามมือก็สิฮอดครบสามปีแล้วยังอีกสามมือ บานีคนเจ้าของบ้านก่อนก่อนนานนี่ก็เลยมาทวงก่อนนานี่เจ้ามาขอ,อยูน้ำเฮาวะหนึ่งคืนแล้วก็ขอสามคืนเจ็ดคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีอันนี้ก็ผ่านมาสามปีแหละมืดในเจสิไปไลน์ได้บ้านนี่นะมืดในเจสิไปาจากหน่อยนะ้ะยังอีกสองนาทีจบเลยอ่ามืดในเจสิไปโอ้กะ ใ่อยบ้ไปวะจะเนี so ่ยใ the ้ไปถ้าบปไปเขาก็ต้องขืนศาลกันไปพิจารณาพญาก็มาปรึกษามาหามาถามเอ้าก็ได้ถามสองคนนี่เจ้าไพ่เป็นเจ้าของเฮือนพวกนี้ก็ว่าเจ้าของเฮือนอ่นนี้คือว่าเจ้าของเฮือนสรุปว่าไพ่ในเป็นเจ้าของเฮือนบุ้มไพ่ก็ทไพ่ก็อ้างสิทธิ์นะนะถามคนจอนใจว่าเอ้าถ้าเจ้าว่าจะเป็นกองเฮือนแล้วเจ้ามีอีกยังเป็นตัวประกันอ่าคือเสามีทอนั่นคือมีตอนนั้นม่าขาข้าวเจ้าเฮ็ดกับมือ ก็ได้ถามกนนี่วะเอา้าเจ้ามีอียังเป็นตัวประกันว่าเจ้ามีอยู่ในเฮือนเจ้าโอ้ข้าพระเจ้าก็บริหนับว่าท่านแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าพระเจ้ามีก็คืออ่าอยู่ในเสาของข้าพระเจ้าเฮือนของข้าเจ้ามีทองคาอยู่หนึ่งหนึ่งแท่งทุกเสาไปคุดบังได้ไปคุดบังได้คุไปคุดมาพ่อเงินทองคําซ้ำนี่ซ้ำนี่กอยนี่ในเฮือนเราสุดท้ายมาคนที่จอนจัดก็ถึกประหาร มาเปรียบเทียบเหมือนกับพวกเหาเมียคนจอนจัดเหมือนกับพวกเฮาเฮามาอยู่ในโลกในี่เพียงโชว์ข้าวแล้วสุดท้ายมาก็ต้องจากไปเหาอยู่ไปอยู่ไปโดนไปโดนไปลืมเจ้าของลืมว่าเจ้าของเดิมคือไผอ้างสิอันนั้นกับปัว่อยเมียคอยลูก่อยล้านคอยอันนั้นหน้าคอยหัวคอยเฮื่อนคอยยึดถือไปหมดทุกอย่างแล้วสุดท้ายบ่มียังเป็นของเหาตายไปแล้วลขึ้นสู่โลกคือเก่าบ่มีบริหุบออกไปจักอย่างไห้ อันใดก็ตามที่เห้าเฮ็ดบุญไปอันนั่นแหละเป็นของเหาเวลากับเบเิร์ดตเดอรมีออกเลยเสียใจเสียดายพวกเจ้ามาซ่านั่นแหละมาซาโพดเลยาาฟังเทศน่อยนะเนาะเอาเาบเวลาเ่ิหายสาม0ิาทีบไ่ได้กินเข้าได้มื้อนี่นะอืพูดว่า30มาที่อาซั่นนะจำไว้เด้ธนาเดิมมาไว,ไว้ไวอยมีออเดอเอาแหละถ่ายที่สุดนี่ค่ะขออนุโมทานาเสื่ชมอ่า บุญได้กุศลในที่เกิดจากการทูตปฏิบัติธรรมของพระมิุรูบาอาจารย์ของอาวาสุกุบาริขาทุกท่านทุกคนอาตมาขออนุโมทนาบุญได้กุศลในที่เกิดจากการสแสดงธรรมในวันนี้บุญกุศลที่เกิดจากการนักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาของอาตมาขอบุญกุศลนั้นทั้งหมดทั้งมวลอุทิศให้พวก ขอแบ่งบุญกุศลให้ทุกท่านทุกคนจงมีส่วนแห่งบุญกุศลนั่นแล้วก็ขออุทิศบุญกุศลนี้นไปถึงพิดามารดาปุญญาตาญาญาสิทาสนิทมีสหายสัพพสัตว์ทัางหลายเจ้ากรรมนาเวนทั้งหลายจงมีส่วนใดส่วนกุศลจงทุกท่านทุกคนด้วยเธอ